สวัสดีจ้า เตรียมทำลาบหมูนะคะ วันนี้จะทำลาบหมูคั่วนะคะ ข่าหั่นยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอาออกจากตู้แช่มาค่ะ น้ำแข็งยังไม่ละลายพอ ชอบใส่ข่าหอมๆ ใบมะกรูดค่ะ เครื่องลาบของเราได้แล้วจ้า ก็ตามด้วยพริกป่นนะคะ ข้าวคั่ว หมูป่านะคะ หมูป่าบดจ้า เกลือค่ะ ชูรสจ้า น้ำปลา ฟิชซอสนะคะ ข่าอ่อนหรือว่าข่าแก่จะหั่นหยาบๆก็ได้ ละเอียดก็ได้นะคะ ใบมะกรูด พริกป่นนะคะ เราใส่ไม่มาก เพราะว่าเราจะใส่พริกสดด้วยจ้ะ ข้าวคั่วยังไม่ต้องใส่นะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันค่ะ ใบมะกรูดค่ะ หอมมาก บางคนอาจจะคิดว่าทำไมคุณแลมโบ้เขาไม่เหม็นแล้วก็ให้ทำ อาหารไทยแบบฉุนๆในบ้าน คือคุณแลมโบ้เขา บกพร่องเรื่องกลิ่นนะคะ บอกไปหลายครั้งแล้วล่ะค่ะ แต่บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ก็เลยทำอาหารไทยได้ค่ะ พริกแห้งจ้ะ ขอขอบพระคุณคุณพี่เยาวภาเอี่ยมสะอาดมากๆเลยนะคะ ติดตามชมคลิปแล้วก็บรรยายละเอียดเลย น่ารักมาก ค่ะ ขอขอบพระคุณคุณพี่กฤษณาด้วยนะคะ หลายกฤษณาเลย <laughs> แล้วก็คุณพี่กฤษณากับลูกสาวทางลอนดอนนะคะ บอกว่าติดตามชมมานานแล้ว ไม่ได้ คอมเมนต์ค่ะ บอกชอบวิถีชีวิตค่ะ ก็นำ ไปทำหลายๆอย่างนะคะ ขอบคุณทุกท่านแหละค่ะ ก็ขอบคุณคุณพี่สิริพรปราบหนองบัว คุณพี่จะชอบมากในการ เห็นผักกาดหอมเข้าครัวนะคะ <laughs> ขอบคุณน้องน้ำฝนราชรินมากๆเลยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์แบบเป็นคนแรกๆทุกครั้งเลย <laughs> ขอบคุณที่ติดตามชมคลิป โอ้ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ ค่ะคุณพี่ออนนิชาด้วยค่ะ คุณพี่ไพเราะ เจริญพาณิชย์ด้วยนะคะ คุณศรีเรือนบุญเกิดค่ะ คุณสมจิตเพชรทองนะคะ หลายๆท่านเลย คุณแม่ฉลวยผินประดับดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ค่ะ น้องออนอรไทยด้วยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ คุณนางรัตนาผสมศรีด้วยค่ะ มันจะหอมมากนะ อันนี้จะเรียกลาบคั่วไม่ได้เนาะพี่น้อง มันต้องเรียกว่าลาบทอดจ้ะ ผักกาดหอม ไม่ค่อยชอบทานดิบอ่ะ มัน ชอบทานสุกมาแต่ไหนแล้วค่ะ มันก็เลย ไม่ชินจ้ะพี่น้อง ขอขอบพระคุณคุณพี่ วรรณภา สุรธรรมจัญญาเนาะ <laughs> แล้วก็นี่เลยค่ะ คุณปลา หยุดวันจันทร์วันอังคารนะคะ วันพุธไม่รู้หยุดหรือเปล่า <laughs> ชื่อโปรไฟล์นี้น่ารักนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ น้องไก่พี่กุลศรีพวงศ์ด้วยนะคะ น้องนกชนกนันทางชลบุรีได้จ้ะ ค่อยๆเอ่ยชื่อเอ่ยนามไปเนาะ น้องเจนนรินทร์ น้องสุการดา นันทโสเนาะ จ้ะแล้วก็ น้องเพชราปันติจ้ะ เอ่ยชื่อเอ่ยนามเป็นบางท่านเนาะ มาอยู่สวีเดนสมองเริ่มกลับมาแล้วค่ะ ความจำเริ่มกลับมาแล้ว ไปอยู่เมืองไทยสมองฝ่อหมดพี่น้อง <laughs> คิดเยอะคิดหนัก จ้ะตอนนี้ก็คือให้สุกนะคะ สุกแบบรวนๆนะพี่น้องไม่ได้เอาแบบว่า สุกจนเนื้อเขา แข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะละรวนๆนะคะ ปิดแก๊สจ้ะปิดแก๊ส จะขอขอบพระคุณคุณพี่อำไพจรุนวงศ์นะคะ บอกไปเที่ยวตราด จันทร์แล้วก็ระยองเที่ยวให้สนุกนะคะ มีความสุขมากๆจ้ะ เรามาปรุงเครื่องลงกันค่ะ ข้าวคั่วนะคะ มันจะได้ไม่ด้านเกินไปค่ะ ให้มันถูกความอุ่นๆบ้างนะคะ หอมแดง พริกขี้หนูจ้ากระเทียมนะคะ มันจะมีความหอมอ่ะพี่น้อง หอมไอ้น้ำมันที่เราทอดใบมะกรูด พริกแห้งนะคะ จากนี้ก็เติมมะนาวค่ะ มะนาวนะคะ โอ้ย น้ำแตกจวดๆ น้ำลายแตกด้วย โอ้ย หอมมากเลย เก็บได้หลายวันด้วยนะพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้นึ่งข้าว หอมๆ ทานแล้วได้เรี่ยวได้แรงจ้ะ อันนี้ต้นหอมหรือว่าใบหอมนะคะ เก็บไว้ปีที่แล้วนะคะ ในตู้แช่จ้ะ แค่นี้เราก็ได้ลาบคั่ว เรียบร้อย สุดยอด สุดยอด เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้า ลาบหมูคั่วของเรานะคะ ลาบแล้วมาคั่วนะคะ ไม่ใช่คั่วแล้วลาบจ้ะ ลืมบอกไปว่าผักกาดหอมใส่สะระแหน่ผงไปนะคะ เพราะว่าสะระแหน่ยอดของเรายังไม่แตกใบโตจ้ะ สะระแหน่ที่เราทำผงเอาไว้ใช้ได้เหมือนกันได้กลิ่นหอม แต่ว่ามันมองไม่เห็นใบจ้ะ หอมมากเลยจ้า เดี๋ยวมาจัดจานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณเลมโบ้รอดูทีวีอยู่ค่ะ เพราะว่าคุณเลมโบ้จะไปทำงาน ช่วงค่ำทุกวันเลยค่ะ ต้องดูแลคุณเลมโบ้ก่อนที่เขาจะไปทำงานจ้ะพี่น้อง คุณเลมโบ้เข้างานกะกลางคืนแทบทุกวันเลยค่ะช่วงนี้ ผักสดพอหาได้แค่นี้จ้ะพี่น้องจ๋าก็พอปลาล่อมปลาแล่มได้เนาะ กระเทียมป่าก็ไม่ได้ลงไปเก็บจ้ะเพราะว่าอากาศมันมืดแล้ว นี่จ้า มีข้าวเหนียว มีลาบหมูคั่วผักสดๆนะคะ ตามด้วยสมูทตี้นะคะ สมูทตี้ผลไม้7อย่าง ผลไม้ในสวนของเราที่เราเก็บไว้ ในปีที่แล้วนะคะ เก็บไว้กินในต่างฤดู ในนี้มีผลไม้7อย่าง ก็มี ลิงงอนบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ วินแบร์ เรินแบร์ แล้วก็วินแบร์สีแดงนะคะ ตามด้วย กล้วยหอมค่ะ ทั้งหมดมี7อย่างอ่ะ น่าจะ8สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ นี่แหละพี่น้อง อยากให้มาทานด้วยกันจังเลย ครัวเล็กๆนะคะ แต่ก็จัดเต็มกันทุกวันแหละ เพราะว่าอยากจะมีคลิปมาฝากพี่น้องกันจ้ะ ช่วงนี้อากาศมันยังหนาวจะเข้ารั้วเข้าสวนก็ไม่เต็มที่นะคะ มีเวลาก็มา จัดเมนูต่างๆ แนะนำให้กับพี่น้องได้ชมนะคะ เผื่อจะ ได้ ทำกินกันง่ายๆจ้ะเดี๋ยวผักกาดหอมจะชิมให้ดูสักนิดหน่อยเนาะพี่น้องจะได้ไม่บ่นว่าทำแล้วไม่ชิมให้ชม เพราะว่าคุณเลมโบ้รออยู่ค่ะ ถ้าคุณเลมโบ้ไม่อยู่นี่แบบว่านั่งชวนพี่น้องทานร่วมกันเลยจ้ะบางครั้งก็ทานเวลายาวๆค่ะ พี่น้องก็บ่นเอาว่า โอ้ยคลิปผักกาดหอมมีแต่กินกินกินเยอะกินยาวเวลาจ้ะ แต่อันนี้เอานิดหน่อยเนาะ มาจ้า มาชิมกัน หอม หอมใบมะกรูด กระเทียมใส่ด้วยนะ มีกระเทียมโทนก็ดีจ้ะ ไม่ได้ตั้งโต๊ะจ้ะ โอ้พริกค่ะ ใบมะกรูดก่อนนะคะ พริกแห้งทอดจ้ะ มิกเกก๊อตอร่อย วางจานไม่ลงแล้ว สมูทตี้ค่ะ มีนมนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งดอกฟันสิงโตใส่ด้วยจ้ะ ตอนนี้ขอตัวก่อนนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามให้กำลังใจผักกาดหอมเสมอมานะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปจ้า สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ